วันนี้เราจะพา พาไปเบิ่ง ไอ้รุ่น พระเครื่องรุ่น ชนะจนครับชนะจนหน่อยครับเนื้อล่างๆครับ เนื้อล่างๆคือทางของเรา ชนะจนน้อยมาจะพาไปเบิ่ง ครับตอนนี้อยู่วัดตะโกนะครับนะ คนหลาย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรุ่น พระเครื่องรุ่นชนะจนน้อยชนะจนเล็กนะครับ จะมี สามบล็อกนะครับที่มี กับโบหูกันละท่านหูกันครับ ราคาโบท่านแพงปานไหนครับประมาณ กำลังนิยมนะครับเนาะ รุ่น มีไก่คูนะครับที่เห็นเขาเล่นเด่นกันอยู่ องค์ละสี่ห้าพันนะครับเนาะที่เป็นบล็อกบล็อกไก่คู่หูจุดนะครับ แล้วก็มีบล็อกตัวหนังสือ บล็อกหูจุดอย่างนี้ครับอะไรรุ่นนี้บ่ค่อยหูกันครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่าเป็นองค์น้อยๆแต่สวยงามครับสวยงามมากรุ่นนี้กำลังนิยม เนื้อทองแดงล่างๆคือทางของเรามา เดี๋ยวพามาดูครับ
ไม่รวมกันเลยจะใส่นิ้วกลางได้
นิ้วกลางได้พี่นิ้วกลางดิ
อืม
จะใส่นิ้วกลางได้อยู่
นิ้วชี้ที่ลองชี้ดิ
ใส่แล้วออกไม่ได้
ลองใส่นิ้วชี้ดิ
ชนะจนเล็ก
เออใส่นิ้วชี้สบายนะ แหวนพระจะใส่นิ้วกลางกับนิ้วชี้
สวยมากเลย
อ้าวออกไม่ได้ใช่ไหม
แท้ทันนะรุ่นนี้
นิ้วนิ้วนางเขาหลวมเนาะก็ใส่นิ้วชี้พอดีเลย
รุ่นนี้กำลังนิยมนะชนะจนเล็ก
เอาไหน เอาไหน
เดี๋ยวเวลาเช้ามามันก็หลวมนะ
องค์ละพันห้า
นี่อ่ะ
รุ่นนี้กำลังนิยมเลยนะ ชนะจนเล็ก องค์ละพันห้า
นี่แหละ
สวยมาก
ออกไม่ได้แล้ว
แท้ทันนะรุ่นนี้
อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
เจ็ด เจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าเจ็ดพันแปด
จะมีสองบล็อก สองบล็อก มีบล็อกบล็อกหัวจุด
บัญชีนี้ใช่ไหมคะ
สวย อยากได้ นี่ สวยมากรุ่นนี้ คนกำลังนิยมเลยรุ่นนี้ พันห้า
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดพันแปด
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกตัวหนังสือ มีหัวจุดดูหัวจุดนะ บล็อกหัวจุด
ขอบคุณครับพี่โชคดีเลย
แอลองค์ องค์นี้จะเป็นบล็อกหัวจุดนะ เอาหิว เข้าใจไม่ได้ เดินเดินดู สวยมากรุ่นนี้อยากได้
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวไปเดินถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวมาเอา
มีเขางดไลฟ์สดนะ
ฮะ
ตำรวจประกาศงดไลฟ์สด
เนี่ย อะไรนะ
เขางดไลฟ์สดเห็นไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
จับแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นมาถ่ายพระ
ไปถ่ายที่ตรงเยอะอย่างนี้ไม่เป็นไร
มาถ่ายแต่พระถ่ายพระเครื่อง มาถ่ายราคาพระเครื่อง ถ่ายลง YouTube เขาไม่ให้ไม่ให้ไลฟ์เหรอตรงนั้น
ไม่ให้ไลฟ์ตรงหน้าห้องพ่อไม่ให้ไลฟ์ไง
อ๋อ
บางทีคนเยอะ ผมสื่อบอกว่ามันมันแออัดแล้วมันนี่นี่ไงโควิดไง
อ่า
เขาไปแออัดอย่างนี้ไม่เป็นไรไปแออัดแล้วคนเยอะๆเดี๋ยวมันเป็นปัญหา
ให้มาดูรุ่นนี้กำลังนิยมเลยเนี่ยชนะจนเล็กนะ มีบล็อกไอ้ไม่มีไก่คู่เหรอ ไก่คู่อ่ะ
อืม
ไม่มี
แพง
ถ้าไก่คู่แพงสี่ห้าพันห้าหกพันนะ
จริงเหรอ
ชอบหัวจุด หัวจุดสวย สวยมาก
ก็กลัวไลฟ์สดไปแล้วคนไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรไปคิดกันเนี่ยเดี๋ยวสื่อมวลชนตีเอาเดี๋ยวสั่งให้ปิดวัดอีก คุณต่อต้านโลกเหรอเนี่ยคุณนะคุณเปิดอะไรเนี่ย เป็นภาพเป็นภาพที่ไม่ต้องบอก เดี๋ยวว่าเอา
สวย
ทำให้คนเครียด
เนี่ยครับสวยมาก ชนะจนเล็ก ชนะจนเล็ก เนี่ยรุ่น ชนะจนเล็กองค์ละพันเก้า
สองพันเก้า
พันเก้า
ใช่ใช่อ่ะ
บล็อกไหน
เนี่ยตัวเพลงอันนี้ทันแต่มันไม่ใช่
พันเก้า ชนะจนเล็กองค์ละพันเก้า สวยมาก
ที่เป็นอัลปาก้า ถ้าเงินแท้จะอยู่อีกราคาหนึ่ง อันนี้ใส่ได้พอดีปะวะ
อืม